ร้านหลานยาย ไอที สวัสดีครับนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น huawei nova สาม i นะครับ เครื่องนี้ ทั้งสองเครื่องนี้นะครับ ติดล็อกรหัสผ่านนะครับ ใส่ password ไม่ถูกต้องนะครับ ปลดล็อกเครื่องนี้จะต้องมี โปรแกรมนะครับ แล้วก็ แกะฝาหลังเครื่องไว้รอนะครับผม อันนี้ผมทำการแกะฝาหลังเครื่องไว้รอทั้งสองเครื่องแล้วนะครับผม อันนี้ก็ติดรหัสเหมือนกันนะครับ อ่า บางท่านว่า อ่า ติดรหัสหน้าจอนี่กดวิบมือก็ได้ ทำไมจะต้องมีโปรแกรมปลดล็อกนะครับ ตัวนี้นะครับ ติดรหัสผ่านนะครับ ปลดล็อกจะต้องมีแหนบปลายแหลม มีสายชาร์จนะครับหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรมไว้รอแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่า มาต่อจากที่ถามว่า บางคนบอกว่า ติดล็อกตัวนี้นะครับ กดวิบมือก็ได้แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะกดวิบมือให้ดูนะครับ รุ่นนี้ ถ้า วิบมือแล้วมันจะ พิมพ์พิมพ์ไม่ได้นะครับ พิมพ์ตอบเยียดไม่ได้นะครับ ดูนะเดี๋ยวผม จะทำให้ดูทีละเครื่องเลยแล้วกัน อ่าปึ๊บ ครับผม โอเค เครื่องนี้ปิดก่อนนะครับ จะเข้าโหมดวิบเนาะ โอเค กดเพิ่มเสียงกับปุ่มเปิดปิดค้างไว้พร้อมกันนะครับ ปึ๊บ กดค้างไว้เลยนะครับ ปึ๊บ พอเครื่องค้างโลโก้แบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้ปล่อยปุ่มปิดเปิด แต่ว่าปุ่มเพิ่มเสียงยังกดค้างไว้อยู่นะครับ โอเค กดค้างไว้นะ เครื่องนี้ผมก็จะทำตามเหมือนกันเลย อ่ะ ปึ๊บ อ่า พอขึ้นหน้านี้ครับ ให้ปล่อยมือเนาะ โอเค รออีกตัวหนึ่งก่อน เราจะทำให้ดูพร้อมๆกันนะครับ โอเค อ้าว มือหลุดแล้วตัวนี้ เดี๋ยวค่อยเข้าใหม่แล้วกัน โอเค อ่ะ มาแล้ว โอเค เหมือนกันแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้ เราจะมากดตรงนี้ใช่ไหม ปึ๊บ แล้วก็ เขาจะให้พิมพ์นะครับ พิมพ์คำว่า อ่า เยี่ยตรงนี้นะครับ อ่า กดเข้าไปแล้ว ปึ๊บ อ่า เขาให้พิมพ์ก่อน เห็นไหม มันกดไม่ได้นะครับ จอไม่ได้เสียนะครับ จอไม่ได้เสีย Nova สาม ไอ นะครับ ลืมรหัสผ่าน ปกติเราจะกดวิบ กดวิบแล้วก็แบบเนี้ย วิบ Data แล้วก็ รีเซ็ตไปนะครับ ก็จบนะครับ แต่ เวอร์ชันนี้นะครับไม่ได้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ รุ่นนี้ไม่ได้ เห็นไหม เนี่ยปึ๊บ กดอะไรไม่ได้เลย ถึงถึงจะต้องได้ใช้โปรแกรมไงครับ ถึงต้องได้ใช้โปรแกรม ปลดล็อกนะครับ ทีนี้ มาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำไปทำทีละเครื่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปแป๊บหนึ่งปึ๊บ โอเค อ่ะมันจะมีเครื่องเครื่องสีดำเนาะ เครื่องสีดำกับเครื่องสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาทีละเครื่องนะครับ อ่ะตัวนี้ปิดเครื่องไปก่อนเลย โอเค ตัวนี้ถอดขั้วแบตออกได้เลย ปึ๊บ อ่ะ ถอดขั้วแบตออกได้เลยนะครับ ปึ๊บ โอเค ทีนี้เราก็ สั่งรัน สั่งรันโปรแกรมไว้นะครับ สั่งรันโปรแกรมไว้ที่คอมนะครับ โอเคนะครับ สั่งโปรแกรมรันไว้ที่คอมเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็เตรียมแหนบ นะครับ แหนบปลายแหลม นะครับ โนว่า สาม โนว่า สาม ไอ นะครับ เราจะต้องจิ้มจิ้ม test point นะครับ จุดจิ้มจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ จุดจิ้มจะอยู่ตรงนี้นะครับ จิ้มตรงนี้ กับแตะโครงนะครับ จิ้มอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะจิ้มให้ดูนะครับ ทีละเครื่องไป ทีนี้ผมจะสั่งรันโปรแกรมไว้ ปึ๊บ โอเค สั่งรันโปรแกรมไว้เรียบร้อย อันนี้ก็ เตรียมสาย ถ้าเราเสียบยากนะครับ ผมแนะนำให้ อ่า เสียบฟากนี้ ไว้ที่คอมไอ้ไว้ที่เครื่องเลยนะครับ แล้วเราก็ไปเสียบอีกฟากหนึ่งที่คอม มันจะง่ายดี เนาะเนี่ย ผมจะจิ้มปึ๊บนะครับ จิ้มเข้าไป ปั๊บ แล้วก็เสียบสายปึ๊บ อ้าวแหนบหลุด จิ้มใหม่ทีสายไม่ได้ เปลี่ยนสายใหม่นะครับ สายเพียบเลย โอเค เอาตัวนี้ทีนี้ เสียบสายเข้าไปเลยปึ๊บ อ่า จิ้มใหม่อีกที ปึ๊บ มาแล้วนะครับผม ก็ กดรันโปรแกรมไปเลยนะครับ แล้วก็รอรอโปรแกรมวิ่งนะครับ ครับผม เนี่ย รอโปรแกรมวิ่งให้ถึงร้อยนะครับ ปึ๊บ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 ไป นะครับ เนี่ย โอเคนะครับ แล้วก็ เขาให้ถอดนะครับถอดแล้วก็เสียบใหม่ ถอดแล้วก็จิ้ม ถอดแล้วก็จิ้มเอ่อจิ้มใหม่อีกทีนะครับผม ถ้าเป็นลักถ้าเป็นลักษณะเงียบๆอย่างนี้เขาให้ถอดปุ๊บแล้วก็จิ้ม ถอดจิ้มใหม่อีกที ปึ๊บ อ่าแล้วโปรแกรมก็จะวิ่งต่อนะครับ สองเครื่องนี้ใช้วิธีเดียวกันเลยนะครับผม โอเคใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ ปึ๊บ ตูดชาร์จหลุดสายชาร์จหลวมอะไรแบบนี้ขั้นตอนปลดล็อกพวกนี้มันต้อง เราต้องเจอได้เจอกันอยู่แล้วครับตัวนี้ จะช้าจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของ อุปกรณ์ของท่านนะครับ โอเคอันนี้เราก็รออย่างเดียว โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถอด สายออกแล้วก็ ต่อขั้วแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ โอเค ทีนี้ก็เปิดเครื่องปุ๊บ นะครับ อ่า มันจะค้างโลโก้ นานหน่อยนะครับสำหรับท่านไหนที่ทำออนไลน์นะครับไม่ต้องตกใจนะครับมันจะค้างหน้านี้นานหน่อย แต่เราก็ปล่อยเลยนะครับไม่ต้องสนใจนะครับปล่อยค้างไว้เลยจนกว่า มันจะเข้าหน้าให้เรา เซตค่าได้นะครับ เนี่ย เราปล่อยเลยตัวนี้ก็ ทำเหมือนกันครับจิ้มเหมือนกัน จิ้มจุดเดียวกันนะครับ โอเคตัวนี้ก็ต่อไว้เลย แล้วก็มาถอดสายด้านนี้ไว้ ด้านคอม เนี่ยโปรแกรมก็จะวิ่ง เราปล่อยไว้เลยตัวนั้นแล้วเราก็มาทำตัวนี้ต่อเลยนะครับจิ้มเหมือนเดิม อ่าพอเข้าแล้วก็ยกแหนบขึ้นแล้วก็สั่งรันโปรแกรม โปรแกรมก็จะวิ่งเหมือนเดิมครับ ปึ๊บ อืม เนี่ยแล้วโปรแกรมมันก็ จะมาค้างตรงนี้นะครับ ค้างตรงนี้ ให้เรา นะครับ จิ้มอีกทีนะครับ จิ้มอีกจิ้มอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้เราจิ้มอีกอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ถอดสายด้านหนึ่งออกจากคอมนะครับ ก็จิ้มอีก ปึ๊บ แล้วก็เสียบสายเข้าไปนะครับ ปึ๊บ โปรแกรมมันก็จะวิ่งต่อจากค้างไว้นะครับ ก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค เนี่ยตัวนี้คือไปแล้วเนี่ย ผ่านแล้ว มันก็จะ restart ขึ้นมานะครับ ก็จะค้างโลโก้นานนิดหน่อยนะครับ เราก็รออย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ก็รอให้มันแจ้งนะครับ รอให้มันแจ้งก็ถอดสายต่อขั้วแบตเข้าไปนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการอยากปลดล็อกออนไลน์นะครับ จะต้องมีคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กที่ใช้งานอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงได้นะครับ มีสายชาร์จหนึ่งเส้น มีแหลบปลายแหนบปลายแหลมหนึ่งอัน แกะฝาหลังเครื่องไว้รอลักษณะอย่างนี้นะครับ โอเค ขึ้นโอเคอย่างนี้แล้วนะครับ ทีนี้ก็ถอดสายออกได้เลย ปึ๊บ ฉีดต่อขั้วแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ อ่า on เครื่องครับ ปึ๊บ โอเค ครับ มาแล้วนะครับ ทีนี้ ทีนี้เราก็รออย่างเดียว เนี่ย ตัวนี้นี่เสร็จขั้นตอนอันนั้นไปแล้วนะครับ มันก็จะค้างโลโก้นานแบบแบบที่ผมบอกไว้เลยนะครับ มันจะค้างโลโก้นานๆประมาณนี้นะครับ โอเค รออย่างเดียวครับ โอเคนะครับ โปรแกรมรันเรียบร้อยนะครับ อันนี้เราก็ รออย่างเดียวครับ รอมันถึงร้อย ตัวนี้ก็รอเข้าหน้าหลักเซตค่าทั่วไปนะครับ อ๋อรอไมค์ก็ได้เนาะ จะรอเลยไหมหรือว่ายังไง รอเลยไหม โอ้เราหมู่ไม่ได้ยินแล้ว ได้ได้ได้ ได้ไปเดี๋ยวก่อน ไปก็เอา ไปเข้ามา สะดวกสะดวกไม่ต้อง แบตใหม่แบตเก่า แบตเก่า เข้า รอรอ
มาครับทีนี้ ตัวนี้ก็ยังค้างโลโก้ต่อไปนะครับเราก็รอเราก็เอาตัวนี้ก่อนนะครับ อ่าเลือกภาษาที่เราต้องการนะครับผม โอเค ครับผม กล้องจะไม่ชัดนิดนึงนะครับตัวนี้ โอเคกดข้ามครับ เอาถัดไป กดข้าม เพิ่มเติมเพิ่มเติมยอมรับ ผมกดข้ามครับ ไม่ขอบคุณมาก ภายหลัง ภายหลัง อัปเดตด้วยตัวเองนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ ปึ๊บ มาต่อมาเครื่องนี้ครับผม เลือกภาษาที่เราต้องการ ไทยนะครับ
สเต็ปเดิมเลยครับ ตัวนี้ถัดไป ถัดไปกดข้าม ถัดไป กดข้าม เพิ่มเติม เพิ่มเติม ยอมรับ กดข้าม ไม่ขอบคุณมาก ภายหลัง ภายหลัง อัปเดตด้วยตัวเอง โอเคครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ แล้วลูกหลานไปตั้งค่ารหัสล็อกหน้าจอแล้วจำไม่ได้นะครับ ต้องการที่อยากจะปลดล็อกนะครับ ร้านหลานยาย ไอที ตั้งอยู่ในโลตัสสาขาศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ รุ่นนี้มีค่าบริการ สองร้อย บาทนะครับ หรือท่านใดนำเครื่องเข้ามาซ่อมที่ร้านนะครับ สามารถรอรับได้เลยรุ่นนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ